สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกะบี้ก็ได้ที่พักแล้วนะครับทุกคน ก็อยู่ที่กรุงเทพแล้วนะครับทุกคนนะ วันนี้นะครับก็ได้มานะครับถึงกรุงเทพแล้วนะครับพรุ่งนี้นะครับก็จะเดินทางนะครับไปไหว้ครูนะครับช่วงเช้านะครับ ซึ่งพิธีนะครับไหว้ครูเริ่มแปดโมงเช้านะครับพรุ่งนี้แมงกะบี้ก็จะต้องไปก่อนแปดโมงเช้านะครับ ก็คิดว่าน่าจะประมาณหนึ่งโมงนะฮะ หนึ่งโมงก็จะออกจากห้องพักนะครับ ก็จะได้มีเวลาเตรียมตัวนะครับทุกคน พรุ่งนี้ก็จะอยู่ที่งานไว้ไหว้ครูนะ เอฟ ซี นะก็เกือบเกือบทั้งวันนะครับก็จะเสร็จประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับ ก็ต้องดูดูเวลาเนาะนะครับ ก็ทุกทีที่เคยไปถ่ายคลิปก็ประมาณบ่ายสามนะครับไม่บ่ายสามก็สี่โมงเย็นก็ประมาณนี้แหละครับทุกคน ช่วงที่ไหว้ครูช่วงเช้าเนี่ยนะครับ แล้วก็ช่วงพอช่วงเที่ยงนะครับใกล้ๆเที่ยงก็จะมีการครอบเศียรนะครับ ซึ่งแมงกะบี้ก็ร่วมพิธีนะครับเพราะว่าแมงกะบี้ก็เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นะฮะพรุ่งนี้นะครับการไหว้ครูอาจารย์สักยันต์เนี่ยมันก็จะมีอาการของขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็แล้วแต่ เอฟ ซี นะครับว่าจะดูคลิปหรือไม่ดูก็ได้นะนะครับเพราะว่ามันเป็นความเชื่อนะของอาจารย์สักยันต์นะครับทุกคนพรุ่งนี้นะนะครับ คือผมก็จะมาปีละหนึ่งครั้งนะครับในในการมางานไหว้ครูนะนะครับปีที่แล้วไม่ได้มานะครับเพราะว่าปีที่แล้วอาจารย์จัดไม่ตรงวันนะครับผมแต่ตอนนี้ก็กลับมาจัดตรงวันเหมือนเดิมก็คือทุกวันที่หนึ่งพฤษภาคมก็จะตรงกับวันแรงงานแห่งชาติของทุกๆปีนะครับที่ที่จัดมาต้องต้องนานแล้วนะครับพรุ่งนี้นะครับอากาศน่าจะร้อนนะแต่ว่าช่วงเช้าอาจจะยังไม่ร้อนหรอกแต่ว่าช่วงสายช่วงเที่ยงช่วงบ่ายเนี่ยร้อนแน่นอนนะครับครอบเศียรนะครับก็จะจะครอบข้างบนตำหนักนะครับของอาจารย์ผมเนี่ยมันจะเป็นบ้านสองชั้นนะครับก็คือจะจะครอบเศียรก็คือชั้นบนนะครับแต่ก็ยังโชคดีหน่อยที่ห้องอาจารย์นะครับเป็นห้องแอร์นะครับเป็นห้องแอร์ก็อาจจะช่วยบรรเทาคลายร้อนได้ได้หน่อยเนาะนะครับก็แต่ก่อนสำนักหลังเก่านะครับไม่ไม่ใช่ห้องแอร์นะครับแต่ว่าใช้พัดลมเปิดเพื่อระบายอากาศเอาเนาะแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนแล้วก็น่าจะร้อนมากๆนะครับเพราะว่าคนลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเข้ามาเยอะนะครับเดี๋ยว เอฟ ซี ก็รอชมคลิปพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ก็จะผมก็จะไลฟ์สดด้วยแล้วก็ถ่ายคลิปลงด้วยนะครับทุกคน ก็คืนนี้ผมก็ได้ที่นอนแล้วนะครับ โรงแรมที่กรุงเทพมันแพงครับทุกคนนะฮะคืน คืนนี้ที่ผมนอนเนี่ยมันเจ็ดร้อยนะครับ นะ ราคาเจ็ดร้อยนะครับ ก็ผมจะอยู่แค่คืนเดียวนะครับ ก็คือว่า เรานอนพักคืนนี้ นะครับ พรุ่งนี้นะครับไหว้ครูนะครับ เสร็จ ผมก็เดินทางไปที่หมอชิดนะครับ เพื่อไปซื้อตั๋วรถกลับกำแพงเลยนะครับ ทุกคนเพราะว่า คือค่าใช้จ่ายมันสูงครับ นะไหนจะค่ากินแล้วก็ค่าโรงแรมที่กรุงเทพมันแพงกว่าบ้านนอกนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจแล้วว่าผมอยู่คืนนี้แค่คืนเดียวนะครับ วัดพระแก้วไม่ได้เที่ยวนะฮะ ไม่มีงบประมาณตรงนี้นะครับ ทุกคน เก็บเงินไปซื้อกินที่บ้านนะครับ ดีกว่านะครับ เดี๋ยวมันจะหมดที่กรุงเทพซะก่อน นะครับผม เอาละครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ บอกให้ เอฟ ซี ได้รับรู้ว่าเออแมงกะบี้ถึงกรุงเทพแล้วนะ ตอนนี้ได้ห้องพักแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็จะได้เดินทางไปไหว้ครูนะครับ ก็ยังไงคืนนี้หลับฝันดีนะครับทุกคนราตรีสวัสดิ์ครับ บ๊ายบาย